คนโสดได้เวลาเจอคนที่ใช่ แม้จะยังไม่เจอจังหวะที่ได้เจอกันบ่อยนักในช่วงนี้ แต่ก็ค่อยๆคุย ค่อยๆปรับจูนเรียนรู้กันไป สวัสดีค่ะ กลับมาพบเจอกันเป็นประจำกับกลุ่มโหราศิษย์ฟันธงและการทำนายดวงรายสัปดาห์ สัปดาห์นี้จะเป็นการทำนายดวงระหว่างวันที่ สิบสองถึงสิบแปด มกราคม ปี สองห้าหกแปด สำหรับท่านที่เกิดวันพุธกลางวัน ดวงของท่านในสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไรไปอัปเดตกันค่ะ มาเริ่มต้นกันด้วยเรื่องของการเงินค่ะ สัปดาห์นี้ท่านยังคงมีรายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ก็ยังคงมีรายได้เสริมเข้ามาจากจ็อบพิเศษ แต่ก็ยังมีรายจ่ายอยู่ค่อนข้างที่จะมากค่ะ ทั้งที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวการเดินทาง และเกี่ยวข้องกับ ที่อยู่อาศัยและคนในครอบครัวค่ะ ช่วงนี้วางแผนเรื่องการเงินให้ดี ให้รัดกุมและรอบคอบ ก็จะสามารถผ่านไปได้ด้วยดี อันเนื่องด้วยว่าช่วงนี้ดาวอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะโคจรให้กำลังในตำแหน่งของการเงิน แต่ดาวการเงินคือดาวเสาร์โคจรอยู่ในตำแหน่งสหัชชะ ร่วมราศีกับดาวศุกร์นะคะ ดาวเสาร์และดาวศุกร์เป็นคู่เสี้ยนศัตรูกัน ในเรื่องการงานค่ะ ช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะต้องแก้ไขหรือไปแก้ปัญหาที่เกิดจากการทำงาน นอกจากนี้นะคะ ควรระวังคำพูดของท่านในเวลาที่จะต้องไปติดต่อสื่อสารเจรจาให้ดีนะคะ เพราะอาจจะสื่อสารแล้วทำให้ฝ่ายตรงข้ามเข้าใจผิดได้ การวางแผนที่จะทำอะไรในช่วงสัปดาห์นี้ ควรที่จะมีที่ปรึกษา มีผู้ใหญ่ ให้ท่านช่วยชี้แนะแนวทางเป็นที่ปรึกษาให้ก็จะเป็นผลดีค่ะ เพราะว่าในสัปดาห์นี้ดาวพุธนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือน การงานโคจรกุมตัวอยู่ แต่ดาวพุธมีกำลังเป็นประค่ะ ความรักค่ะ สำหรับคนมีคู่นะคะ ก็ช่วงนี้อาจจะมีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันอยู่บ้าง เป็นธรรมดาค่ะ เป็นลิ้นกับฟัน เพราะว่าคู่เองเนี่ยก็ยังที่จะตามเอาอกเอาใจดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดีนะคะ ส่วนคนโสดนั้นได้เวลาเจอคนที่ใช่ แม้ช่วงนี้จะไม่มีโอกาสหรือจังหวะให้ได้เจอกันมากนัก หรือคนคนนั้นอาจจะยังไม่ถูกใจคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่อยๆคุย ค่อยๆเรียนรู้ปรับจูนกันไปนะคะ อันเนื่องด้วยว่าดาวพุธดาวที่เป็นตัวแทนคู่รักนะคะ โคจรกุมตัวของคนเกิดวันพุธกลางวันในขณะนี้ แต่อย่างไรก็ดี ดาวศุกร์ที่เป็นดาวตัวแทนของความรักความสัมพันธ์ แม้ว่าช่วงนี้จะโคจรเป็นปทุมเกณฑ์จรก็จริงนะคะ แต่ก็ร่วมราศีกับดาวเสาร์ในตำแหน่งสหัชชะค่ะ มาในเรื่องสุขภาพกันบ้างดีกว่าค่ะ ควรระมัดระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะคะ เช่น รังไข่ มดลูก หรือต่อมลูกหมาก ควรที่จะไปตรวจสุขภาพประจำปี เป็นประจำสม่ำเสมอนะคะ เพราะถ้าหากเจออาการผิดปกติจะได้ให้การรักษาอย่างทันท่วงทีค่ะ อันเนื่องด้วยว่าดาวอังคาร ดาวเจ้าเรือนปุตตะ และดาวเจ้าเรือนวินาศกำลังโคจรอยู่ในตำแหน่งมรณะ มีกำลังเป็นนิจค่ะ และยังโคจรพักองศาอยู่ด้วยในขณะนี้ ช่วงนี้ก็ควรหาของดีมาติดตัวเพื่อเสริมมงคลด้วยการบูชา เหรียญเทวดาพระพุทธ และใช้น้ำอบคันธมาศผสมน้ำล้างหน้าอาบตัวเป็นประจำ เพื่อความเป็นสิริมงคล บังเกิดความสำเร็จทั้งเรื่องการเงิน การงาน ให้เจริญรุ่งเรืองในทุกสถานค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ คนเกิดวันพุธกลางวัน หวังว่าฟังคำทำนายดวงของสัปดาห์นี้แล้ว ท่านจะได้กำลังใจและได้แนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ หากชอบคลิปของอาจารย์น้อม ฝากกดไลค์ กด subscribe และกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์น้อมในการที่จะทำคลิปในครั้งต่อๆไป สำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีค่ะ